นี่บ่
สบายดีเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดี
หาจองหาบ่วงแล้ว
ทูจ้าปลาลุงดูฮะ สบายดีปลาลุงดู ฮะน้อย กำลังกินหมูกระทะกันพี่น้องเอ้ยหมูกระทะครอบครัว ต่อเนาะพี่น้อง EP ที่2
สวัสดีพี่น้อง
บอกกับน้องเนย ถ้าถือเลขอัน รอบหน้านี่สิเลี้ยงอันจุ่มจีนทันเด้พี่น้องบ่เคยเห็ดกินจักเถื่อเห็นแต่เขาเจ้ากินแต่คิดอยาก มีแต่เท่าใดก็มีแต่กินอันหมูกระทะ อยากกินจุ่มจีนลองเบิ่งดู
เอาได้สิ
มันเป็นแนวใดวะ สวัสดีครับป้าลุง
เอาเองก็ได้
เห็นว่า
บ่
สวัสดีครับโอ้ยจีนน้อยๆฮะนะ เป็นจะสร้างคือยังนี่
ก็เห็นทั้งตัวจะเห็นฮะ
ใหม่นะ
มันใช่ยัง
ไฟแห้งเกินไปบ่
เห็นไปเลยหมดแล้ว ลงเลยดิไข่เลย
พอลุกแล้ว
เอา
พักไก่เด้อมาเลย
ไม่ได้
ทอดนะแห้งกระเร่งเลย
ภูมิมัน
มันจะมุนมาทาง มุนมาทาง เป็นบอล ตัวนี้นะมุนอันนั้น ตัวมุนอันนี้ระดับเลย
สวัสดีพี่น้อง แล้วเห็นยังลูก
มันมีไฟน้ำ
พักมันใส่น้ำตาลโลดเอา มันจังบ่ได้
ซุปกินก่อนเอามันลูก สบายดีปะลูกนะแม่น้องเนย
สวัสดีป่าลุง
สบายดีเด้อพี่น้องมาเด้อกินน้ำกันเด้อ เบิ่งจองเบิ่งสายตาแนมเบิ่ง
ทำยัง
สวัสดีป่าลุง
เนี่ยอิ่มแล้ว
อย่าแล้ว
พอแล้ว
หมูเดียวเอาบ่นี่ค่ะ
จองนี่เอา
ปันไดแหละ
เอากำมือก่อน
เอ้า เขียนเลยรอลง
เป็น
ใส่เด้อ
เอาเลยเอาหมูนี่เลย
เบิ่งสิ เอาอยู่บ่สินี่
ยังไงน่ะ
มันเอายังมาตักอันนี้ มัน
เอามึก
เอามือไปตักใส่จอง พักเด้อลุงให้ ตักไปแล้วบัดนี้โอ้ยจะแม่นเด้
อยากใส่
มันจะเข้าไปได้ทางนั้นปักไข่ได้อลูก
โอ้
โอ
โอ้ยอยากใส่
ค้นเก่ง
เอามาอีกไปเอามาอีก
เอามา ไม่ได้ก็อยากใส่ได้จ้ะ คนอยากสวย
มึกเออ
หาปุ๋ยบางทีได้
หาปืนบางอย่างมันบ่มีหยังดอกมันเบิดแล้ว
โอ้ยบอกมือเจาะ
น้ำบ่พอบ่หันใส่ตี เออน้ำบ่พอก็ใส่อีกเบิ้งไปหากินน้ำก่อน เอาไปอีกแล้วเด้อมันเนี่ยมันไปเลยนะ มันยังมาลงอีกแล้วนะ
พัก
วัวมัน
หัวมันบ่ต้องลงลูกทิ้ง เที่ยวอยู่เบิดมือเลยมันนี่
บริการได้นี่โอ้
เป็นเด็กเสิร์ฟแล้ว
ลูก
เป็นเด็กเสิร์ฟได้เลย
นี่
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ลงให้ติบได้นี่ ยกมาเงินมีเท่าไรเนย
เด้อลูกถือปักไข่เด้อฮะ
เออ
พอไปพอแล้ว ไปไปไปจองนะ
บ่วงไผเด้นี่บ่วงทำหน่อยบ่
พอพอ
พ่อลูกพ่อบ่แล้ว
ตัวข้าปากไว้หนึ่งเจ๊ค่ะ
พอแล้วลูกพอแล้ว
เนี่ยก็บ่แล้วเขา
พอแล้ว เออพอ
พ่อจักสิบ่พ่อน่ะกินแต่เบิดแล้วมันสิยาก
พ่อ
บ่ใช่บ่น้ำแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันบ่ได้กินหยังดอกอิ่มแต่น้ำเลาะอยู่
เก่งเก่งเลยจ้า
ไปอีกเลย อ่ะจริงจริงจึงมันเกี่ยวตัวถึงขนาด
เกี่ยวกันนะคะได้
เออเจอลูกศิษย์นะ เออจะไปลูกจะไป
ผูกไปหูทั้งพุ่นฮะ
ไปอยู่ข้างคุณป้าป้าป้าข้างพี่นะ เลาะไปโอ้ยจะแม่นเด้
เก่งเขายัง
คุณได้ทำบ่คุณได้ อ่ะนั่งอยู่ มาไปเลย ย่างกระเซ่แล้ว อิงอิงอิงกิน
เอาน้ำตาลมาให้แน่นอนจ้า น้ำตาลร้อย
น้อยๆก็ได้ ย่างเลาะอยู่ อันนี้บุเพชรเนาะอันนี้เนาะซื่ออยู่ น้ำปรุง
ครับ
พอ
ใจเด้อผักหยามัน
ร้อยเท้าไปไว้ก่อนลูก มัดไว้
มาอีกเลย
แห้งเลยแห้งเลย
อืม
เอาพอแล้วไปแห้งไปแล้วหมด เอาไปนะ
เท่เลย เท่เลยแข็งน่ะ
เรียกเร็ว พออย่างไรเราเห็นนั่นนี่นะโอ้ยยา
กินมันยากนี่เนาะกินบ่ได้ดอกเดี๋ยวนี่แต่ยังขาดเลยอ่ะ
บ่ได้น้ำดอก อย่างเรามาทำ ม่วง ยังก็มากล้วยเนาะ เดี๋ยวครูคนกับฉันนะซาร่าหน่อยนะ
หืม ลาตัวไหน เออ
บอลคู่หวานแล้ว
กินนะฮะน้ำมองมันคั่วนะ
อืม
พักกระนังอยู่นะสั่นนะ
อืม
ไม่เต่าเว้ยเนาะ สังกะรีอยู่ใช้ได้สังกะรีจ้ะ
ที่กันได้ร่วมวงกันในคนบ่ได้
กินน้ำกันเนาะโอ้ยกันนั่นน่ะเนาะ เป็นบ่ได้ให้
คนบ่ได้เพศ
พรคนบ่ได้เพน กินน้ำกันสี่ นะคนละขางบ่
ประมาณสี่แล้วหก
ไอ้
เพราะว่าหนึ่ง
เพราะบ้านเนี่ยบ่
แต่ก็มีอีกคนหนึ่ง
เอาเจาะออกมาแน่ ไอ้เนาะ
เอาคะแนน
เพราะบ้านไทยนะ
อืม
มีไผ คนใด
วันดำ
ว่าบ่
เรื่องขางวัดเด้
มันจ่องหน่อยตึ๊บ ตึ๊บ
บ่แม่นมาตะโท แม่นที่เนาะ
เราไปเป็นพ่อบ้านบ่
บ่ มีแต่นี่จะไทยแหละเป็นชาวบ้าน
แล้ว
ว่าหกคนว่าซะคนใดเป็นในบ้านแต่สี่
อืม ผู้ชายสอง
ตัวเฮ็ดจังซี่เนี่ย กดน้ำกดบ่ได้ติอันนี้ แข็ง
แซ่บกันแล้วดิ
มันมีแหละน้ำนะมีแหละน้ำนะจะกินได้กระดอกท้องเจ้าจะแตกแล้ว นะ ก็บ่อยากค่อยนะ
แม่หมูมันซุกกันกิน
นี่ชอกค่อยๆนี่ค่อยๆสิ
เอาเลยท้องไส้อืดๆเลยนะเดี๋ยวนี้นะ
ผมไม่ได้
เดี๋ยวหมุนอยู่จะเฮ็ดอะไร
มุน เครื่องอืดนี่แหละ
หมุนติ้วอยู่
อาชาอันเครื่องติ่งมาไปแล้ว ตอนนี้น้องเนยกำลังเออเลอในจังหน่อย
น้ำมี
เพาะลำไส้กันนะ
น้ำ น้ำหายแล้ว ยังลูกยังนี่นะน้ำมีแล้ว น้ำมีก่อน มาชีบีบให้โอ้ยเจ้ามันสิชังได้หำเลย เบ้ยบ่สิบีบให้นี่ บีบให้ ต้องบีบเองบ่ เดี๋ยวจับดีๆ
ถ้าก็ได้4 นาที
เออ จะบีบบ่ได้
หุ่นยังพันได้กินข้าวโตดอกเบิ้ง ลองกินกุ้งมาดู โลเท่าไรนี่ดิ
แทน
โลแสนบ่ เอาคุณถือแค่สัก
กุ้งยังใหม่แต่กุ้งใสๆเนาะ กุ้งยังงามอะไร
เป็นเช้าบ่
เห็น
มันเลยโลบ่
โลแสนบ่คนว่า
แสนเช้า เพราะว่ามันเลยขีดโล
แถมไปเลยบ่ อ่านมันยิ่งอยู่กับผัวเมียอยู่
เห็นไหม เอาเพื่อผ้ายังอยู่ได้ยังอยู่น้อยหนึ่ง
คนกินอิ่มอ่ะ
พักหัวละ พัก
ไม่ก็ดูดู
พักหัวละพาก็กิน
ยังอีกไปทางใดอีกแหละ จะน้ำไปโถเขาบ่น่ะ มันบ่มีตีมันเบิดน้ำ
จบ
น้ำแข็งซื่อๆน้ำมันเบิดแล้วไง
โอ้
อู้เย็นดิ
น้ำแข็งน่ะเปล่าเอง
ได้เอ้ย
ไม่เท่าไปเชื่องแล้ว
ใช้น้ำแข็งเด้
พูนไปเชื่องไว้เลยให้เขาให้โลดมันไปวนอยู่นั่นมันสิน้ำไปอีกแล้วนะ บ่มีลูกบ่มีน้ำแข็งอยู่ตารางพูนลูกไปตารางพูนเด้อ
ไปไปไปเอาตารางไปเอาตาราง
ไปตารางปะปะ ถ้าไปตารางปะ
ไม่ใช่ใช่ไหมนะโอเค
มาไว้
ไอ้จอก
นี่
น้ำมันยาน
กูแห่งยามันเห็นน่ะ นี่ไว้รีบเข้าไปบ่ให้มันเห็น
มัมบ่ ลงสิตา
เอากุ้งหางดู
เอาเนาะเอากุ้งบ่
แต่ว่าในป่าเลย
อุ้ยหัว
กินหัวมันอีกป่ะฮะ
เอา เอา
อันที่มันก็ล้มแล้วฮะ
เอามา
อันหัวอีกแอกแอกอยู่ เอาน้องที่ล้มขอบกับหัว ขัดแต่แท้ มันหายฮะนะ อย่าเอาเขาไปเบิดแล้วโตมันนะลูกอย่าเขาเบิดแล้วลูก อย่าเขาเบิดแล้ว มันจะฆ่าเขาน้องอย่าหยอกมัน นะ
คือเขาจะเปียกก็ได้บอกห้ามขี้ดื้อนะ
หน่อย เดี๋ยวน้องจะดี
เอาล่ะบ่เชื่อก็ใส่ได้ย้อนอยู่
ป้ามอนให้นายกลัวเขาไปเอามาให้เฮ้ย ป้ามอนให้ยาในกลัวเขาไปเอามาน่ะ ได้ยอดมันเยอะจ้ะ
แม่มาแม่มาอ่ะ
ผู้อื่นดอกของข้าสิมันคิดแต่นัวมันถูก ข้า ใส่ไปยังให้ก็ได้ย้อน
เอาละจ้ายินดีบ่ พ่อเอาดอก เอามาแก้ว
น้ำแข็งอยากได้เขาก็ให้น้ำแข็งเอาบ่
น้ำแข็งผัดเบิด เอาน้ำแข็งดูจานอ้ายเลยร้อย
อ่ะ
บ่แล้วไป อ้ายพาไปซื้อขนมได้
ว่าพาไปดูปังขอเงินสิ อันยัง ได้นะ
คิดได้บาทเลย คิดอะไรซะเนาะ
มอดมอดปักบ่หรือ เออน้องสิโลด ลูกผมมาขายของ
โอ้
เห็นนะ
มันเลย
โอ้ยอย่ายกยังบอกอยู่ ป่ะป่ะหามป่ะลงตารางป่ะ ป่ะไปอยู่เตียงป่ะ
ลูกเต้ไปวันนี้แม่กินเลยแม่กินเบิดก่อน
ป่ะป่ะ ป่ะจะหน่อยนอนป่ะ
เดี๋ยวแม่เอาไห้มามาแม่ปอดมา อยู่วัดซะแล้วแล้วมั้งเนาะ
สิแล้วเลย ที่วงหลงคงจะเป็นฟอคือทางกะลีได้สิเป็นปูน ด่างสวยบ่
สังกะรีเหรอ
ยังทางกะลีขาดได้หลายคน
เดี๋ยวก็บ่ล่างดอกล่างก็บ่อาบนะก็บ่เคยเห็น
จะสิเป็นแนนจัวอยู่ด่างบึงการ
พบกันคลิปหน้าเนาะสบายดี